สัญญาไปสิบ่มีไผมาไข่แป้นปีคำเดียวตอนนี้ที่เคยเบาต่อกันจากเมื่อนั้นที่เคยมันโทรหาให้รักษาตัวเองแทนอายหมายใจซ้อนอาวรน้ำแป้นปีแม่นอิลีที่หมู่โทรมาเบาว่าเจ้านั้นเปลี่ยนไป ยืนร้องไห้แทบบ่ออกเมื่อเจ้ามาบอกมาเลิกกันสายมันเจ็บอยู่เด้อมันจุกอยู่เด้อในหัวใจ นัดให้อ้ายมาเพื่อบอกลาสันบอสามไว้หักเจ้าแปรตายแต่สุดท้ายได้เพียงน้ำตา คำสัญญาเป็นไม้ สิบ่มีภัยให้มันเสียเวลาก็แค่ติดรอวิชารักอกหักแล้วนะอา สิมีภัยนอมาช่วยคอยซับน้ำตาแค่รอสอนวิธีลาเข้ามาปลอบใจยามท้อ พอสอสิหมุนเวียนเปลี่ยนเกิดจากปีเดือนเลื่อนไปเลยผ่านอาวสานความอักเธอนี้บ่มีมือสีอวยขึ้นหอบใจปืนนี้จากความเจ็บช้ำใจละกำพ่อปันป่าพะแรงใจละกำพ่อปันป่าพะแรงพาลงแห้งๆแทงใจอาย แทงใจอาย
พี่น้องเอ้ยบัดนี้กล่าวมาที่เศรษฐีใหญ่วีระวัน แม่แสงจันทร์คือเมียหักทางทรัพย์สินกันหลายหล่น บัดนี้กล่าวมาที่บ้านพอเศรษฐีวีระวันต่อนิทานในตอนนี้พี่น้อง
ประดิษฐ์ก่อนกลาง หวังทาวาทศิลป์ จินตนาการยกแยกตัวละครไว้ จาละในถึงกรรมเฮือนสูงนอหลังใหญ่ บ่แม่นชาวพวกไผ่ บ่แม่นคนตำต่อยแนวด้อยต่างแนว นี่คือเสื้อนอแก้วผู้ทรงเกียรติสูงสากทรัพย์สินมีหลายคักมากมีเงินล้น เสื้อว่าจนบ่มาไกลแม่นสิทำอันใด จะเลินได้เฮืองหุง ฐานะใหญ่ใจสูงป้าหรือลุงอ่อนน้อม น้อมหน้าวาดี
แม่แสงจันทร์ก้าวสี่คดีเรื่องบ่เครื่องกัน ผูกนิทานไปตามยุคทุกทางวางสี ฐานะดีเป็นเมียเจ้ารวยบ่เบาเด้อคุณยา เสื้อสายแห่งพระราชาเจ้าพญากะว่าใดมีเงินใส่มากหลาย สมบัติอยู่สุขายสิเป็นให้ดอกหน้าสวน เก็บภาษีทั้งมวลทรงหลวงตามเป้า สุขบ่เบาฉันนี้แสนสุขีผู้มี มัง แม่นทรัพย์สินต่างๆใส่จนสีบสาดพุน ยังพุนขึ้นดอกบ่อเศร้า เออ นี่นอ
นายอากรคือผมนี่เก็บภาษีเอาไปส่ง เฮ็ดตามสิ่งพระราชประสงค์องค์พระเจ้าแผ่นลานประท่านไว้แต่สิ่งดี ศักดินาวานีสองหมื่นสะพายสุขเลยเป็นขุนวีรวันอยู่สบายหายห่อน มีเมียเดียวก็คือคุณนายแสงจันทร์ ลูกชายเดียวก็คือเข็มทิศ ตอนนี้ ได้ยินข่าวว่าไปแอบมักแอบชอบ ลูกสาวท่านขุนอาภัสซึ่งเป็นเซียวของเราเอง
พี่ขุน ถ้าเว่าเรื่องขุนอาภัสกับคุณนายสอนกินขึ้นมา เพิ่นเป็นหนี้เฮาตั้งหลายปีแล้วเด้ดอกก็บ่เอามาส่งหนี้นี่มันสิบ่สูญบอกคุณพี่
อ้าว ก็หนี้สินนี่ล่ะเพิ่นติดหนี้กันพนันงอมเงียน บางที่เพิ่นคือสิบ่มีเงินมาจ่ายเขาดอก พี่ว่านั่น
มันบ่ได้เด้พี่ขุน เงินกับเงินของเฮาเพราะฉะนั้นพี่ขุนจะต้องติดตามไปเด้ ไปเบิ่งตัวไปให้มันหูมันเห็น
พ่อครับ ท่านแม่ครับสวัสดีครับ
โอ้ย
ดีครับลูกโอ้
ลูกหลา
ตะพูรอๆเลย
เซียวมาหลายครับเซียวมาเพื่อนมาหลายมาเล่นบ้านครับ
โอ้ เพื่อนมาหลาย
ไปเล่นสาวมานํกันครับ
ไปเล่นสาว
ครับผม
ผู้อื่นนี่ก็เป็นแต่มีผู้สาวอยู่เด้ อันทรงไล่หลายสีแหม่สิมีผู้เอาอยู่บ่ละเฮ้อ
นี่ละ
หมานกว่าหมู่ครับ
นี่ละบักมันหมันก็มูแม่
แม่นสันบ่
มีเสน่ห์นี่นี่มีเสน่ห์
เอาสันบ่ไม่แม่บังไกลๆบังกันน่ะ
ว้ายขันมันได้ทมน้ำหมากใส่สาวใดนี่แลนน้ำก้นมันอูดหลูดกันยังวะ
โอ๊ยอย่าเพิ่งมาทมใส่แม่เด้อสันละเอ้ยแม่ยัน
เขาพอสิหึง
อ้าวเข็มทิศ
น้ำหมาก เบ้าให้แม่กับพอฟังดูนี่ ไปจีบสาวจังไหนมันคือได้หลายกว่ามูแต่ว่า
ก็หันแล้ว
โอ้ย
บ่แม่นมีมนต์
สิมีมนต์คาถาหยังเดี๋ยวนี้ ไปจีบกับเขาไปใกล้ๆ เขาว่ายับออกยับออกไผแห้งยับเขาปากกล้าหน้าด้านมือไว้ใจถึงเท่านั้นล่ะแม่สูตร
แม่นบ่
จ้า
ฟังไว้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ได้คันบ่มีผู้แสผู้สาว
โอ้ กูก็สิได้เอาคือมึงแล้ววะ
โอ้ นี่ได้คู่ดีแม่นบ่ลูก
ครับแม่
โอ้ได้คู่ดี
เข็มทิศเพี้ยนเพี้ยนบ่แม่นคู่
โอ้ยโอ้ย เปรียบเปยซื่อๆ
แม่ครับไปเล่นสาวมาถือตาต้องใจสาวผู้หนึ่ง สาวบ้านพุ่นแก้มจุนพูนคืองามหลาย หอมกินกายป่านนางงามดังพัดให้สิสูญสิ้น แม่แต่ยุ่งหรือหิมบินกายยังตายภาค ขั้นได้เจอนาดน้อยงามละหอยเกิงสวรรค์ ผมขอเว้าสันสันสิบปันคำหลาย ให้พ่อกับแม่นี่ไปขอสายใจ มาอยู่เซ้ยส้มสู่มากหลายครับ พ่อกับแม่จะต้องไปขอให้ได้นะครับ
คิดดีแล้วบ่ลูกหลาบุตรตาแก้วอีแม่การสิเอากูสอนบอนนอนนี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายได้ลูกเบิ่งเขาให้มันคักๆเป็นหยัง
แม่ครับ เบิ่งคักแล้วจังไม่แอลสองสี ไปขอนั่งคนดีซื้อว่าหนูดวงแก้ว
หนูดวงแก้ว
คุณหนูดวงแก้ว ลูกสาวของขุนอาพัฒน์
กับคุณนายสอนกิน
ถูกต้องครับแม่
ผู้งามงามเด้อเถ่าแม่
มันบ่ยากดอกเนาะเฒ่าเนาะเรื่องนี้เนาะ
แมน บ่ยากบ่ยาก
บอกลูก
ท่านขุนอาภัตคุณได้สอนกินกับคนกันเอง ไปกับไปตัวเถ่าไปไปขอให้ลูก
แม่น
พอครับ เกิดมาบ่เคยขออีหยังพอกับแม่จากเถื่อเถื่อนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตพ่อกับแม่อย่าเฮ็ดให้ผิดหวังเดี๋ยวผมจะรออยู่บ้านนะครับ
แม่บ่เฮ็ดให้ลูกชายแม่ผิดหวังอยู่แล้วแม่มีลูกชายเดียวอยากได้หยังแม่จัดให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะลูกหลา
อย่าให้ผมอยากอายบักน้ำหมากเด้อนี่เห็นว่ามันได้ขาของหลายแล้วผมผมมีแต่จีบบ่ท่านไหนเถื่ออันนี้สิเอาแท้
รับรองได้ลูกหลานรับรองได้
รอฟังข่าวดีเลยลูก
นี่ล่ะน้อพันว่า กกบ่ท่านได้เตียง แนวงาสั่งมาเตียง งาบ่ท่านได้เตียงเตียงแท้ตั้งแต่ใบ คันว่าใจบ่ต้อง เอาท้องกายก็ยังหนี คันแม่นใจแสนดีแม่นยางหนีก็นำเอิญ อุปมายังเท้าขนิ่งนางแสนสวัสด มโนจิตเอาเอื้อพระอวนน้องผู้คองคม ขั้นไม่ลักเลิกลม สิขอลมจมดินดับชีวิตให้ตายเสียส่วนชายบอกขอยัง อุทกังบังน้ำนาทีท่านยังไหลเลือนเดือนยังลอยขึ้นสู่ฟ้า หัวใจอายหำคะนิ่ง คนงาม อาย
พี่น้องเอ้ยเธอนั่นพ่อกับแม่สิไปขอนาดลามาเป็นเมียเทียมพาจังได้ออกจากบ้านเร็วฝ่าวด่วนไป ตอนนี้พอวีละวันกับแม่แสงจันทร์สิไปขอดวงแก้วให้กับเข็มทิศโดยบ่ฮู้เลยว่าดวงแก้วมีผัวซ่อนอยู่นำพี่น้อง
ลา นางเอ๋
ย ละสาวผู้ฟัง นอลำอาย ไหน หัวใจว่างแน่บ่ คำเอ่ย ลูกบ่ลอ พ่อสำอาย ขอจองไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาว ลาขันแม่นใจเจ้าวาง อยากไปนั่ง นอกเคียงเธอ หลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังนอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำ อาย สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอมีไผ่นอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองพี่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะหลงฮอดกลอนลำพออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำขึ้นอยากขอเบอร์โทรโอดพาโลแต่ละนอหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีอายเป็นกระเตอกระเตินอยากเบานำเพิ่นเด้ผู้สาวคน งาม ตาวันช่ำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบอมีแฟนละบออยากขอเบาไอ้ทำรักต้องห้ามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นเมียได้หลังเคียงยังเจ้าหอดยามเศร้าพักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวไอายบ่ว่าหัวใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวไอายบ่ว่ามีงานเถอะนาอย่าลืมเด้อสู่วงพาลาส่งคงได้สู่เพิ่นแก้มเพิ่นเมินแฟนเข้าสู่พี่ เหยียบตนเวที ไปนำเจ้าเอ พี่น้องเอ้ยบัดนี้กล่าวมาที่ขุนทานภูมิศักดิ์ สื่อว่าขุนอาภัสพอของนางดวงแก้ว สีมาไข่คำตันกับนางสอนกินนิท่านยังบ่สิ้นต้องเดินหน้าต่อไปกล่าวมาที่ขุนอาภัสพี่น้อง
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
มาสิไขบาดเบา สำเนียงเก่าบ่เบาหายขอบรรยายไปตามบทบอนกับผมในตอนนี้ โอ้ยเป็นผู้มีศักดิ์กวงปวงคนได้น้อมต่อ เป็นท่านคุณเด้อพอเนาสถานแห่งห้องของบ้านแห่งหลวง มรดกใหญ่กวง หลายหมื่นศักดินา มีบุม่วนท่าสาอยู่น้ำหลายรอย
แฟนผู้คอยเห็นหน้า เอาอาป้าหน้าเบา ทั้งแฟนหนุ่มแฟนสาวตกถึงเข้าเสียเอ้ยอ่างวางเรื่องบ่เกียงงอ บัดนี้ขอกล่าวย้อนคุณนายทานเมียคุณ เน่าแค่หาเงินหลวงแต่ห่วงการพนันบา ยืมเงินมาหลายล้านแต่หลายปีบ่ทันส่ง บ่ได้ว่าฉันโกงแต่มันหาบ่ได้บ่ทันใส่ส่งเงิน เมาไปหลายบาทสิเงินมันสิเปิ้นไปหลายเสีย ให้มันเข้มคือเกลือ อย่าเล่าพี่ เด้อแฟน น้อง
สิบนิ้วข้าลาบาไปสิใครบอกที่น้ำเสียง เอิ้นว่าขุนอาภัสดังเฮือนหลวงกวง นี่ก็คือเมียแก้วคุณนายสอนกิน การพนันบกเบียคุณนายนันดอกหมากหลาย
สวัสดีทั่วค่ายคณะญาติวงศาผู้ที่มาฟังลำคำขึ้นวันนี้ฉันนักมีน้ำไว้คุณนายสอนกินลูกสาวสวยนาดลาดวงแก้วแกนสมรอยากสิให้อยู่ซ่อนกับลูกทานผู้เป็นขุนคงสมบูรณ์พูนผลดังกำมลหมายไว้
สอนกิน พี่อยากให้เจ้านี่เลิกสักการพนันทุกๆอย่าง พี่บ่เคยเห็นดอกผู้ใดมาทำเล่นการพนันนี่ บ่เคยเห็นร่ำเห็นรวย มีแต่ทุกข์มีแต่จน ขั้นเจ้าเลิกได้เจ้าก็เลิกซะ
สิไม่ให้อีฉันเลิกจังไหนเจ้าคะ
อ้าว
อีฉันน่ะมักกะรอมันขาดบ่ได้ของมูนี่นะ
เจ้าบูฮูตี หนี้สินของคุณวิรวันและคุณนายแสงจันทร์ นับมือทวีคูณขึ้นอยู่เรื่อยๆเวลาเขามาทวงหนี้ย่ามใดนาคอยตั้มอยู่ขี้ดินพุ่นเลิกเจ้าก็เลิกซะเพื่อขอร้องเจ้าละ
คุณพี่คะ อันเลี้ยงหนี้สินของคุณวีระวันนั่นน่ะคุณพี่น่ะบ่ต้องไปคิดมากหรอกนะคะ
เจ้าเสียจังได
อ้าว คุณพี่ตอนนี้เข็มทิศลูกชายของคุณวีระวันน่ะ มาหลงหักดวงแก้วลูกสาวของเฮา ซ่อนกินน่ะคิดไว้แล้ว ถ้าหากเมื่อใดคุณวีระวันมาสู่ขอลูกสาวของเฮา ซ่อนกินสิเรียกเอาคาดองให้มันกบหนี้กบสินไปเลย มิน้ำซ้ำคูณสองอีก ยังมีกอกสองอีกเด้ค่าสินสอดขนาด
โอ้ยความหวังของเจ้าลมๆแรงๆมันสิ้นเป็นไปได้อยู่บ่
คุณพี่ คุณพี่อย่าสคิดว่ามันสิเป็นความฝันล่มๆเมืองแรงนะเจ้าค่ะถ้าคุณพี่บ่เสียซ่อนกินหลักก่อน คุณพี่ลองติดตามตอนต่อไปค่ะ
เออเดี๋ยวข่อยสิคอยเบิ่ง
พอแต่มาถึงห้องเงื่อนสูงหลังใหญ่ แล้วจังไขวัดเว้าจ่าเอื้อนใส่สหาย ท่านขุนอภัสอยู่บ่นอ อ้าว
เห็นบ่บอกถึงกับภาพพอดี
อยู่อยู่ตัวนี่
ท่านขุน คุณหญิง
สวัสดีครับท่านขุน
สวัสดีค่
ครับ
อภัส
ะ
คุณนายสอนกิน
ท่านทั้งสองเดินทางมาเหนื่อยๆฮะ นั่งเศร้ามีแห้งผักผ่อนสักก่อนท่าน มีอย่างเขาจังคุยกันคุณหญิงมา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 
เชิญนางก่อนเถอะ เออ ท่านคุณเจ้าขา แม่นล้มอีหยังเนาะผัดมาทางนี้ อัน <laughs> อันอันขั้นสิมาถามนี่
นั่น
บ่แม่นมันบ่แม่น
เอ้า
บอกไป
บ่แม่นเรื่องนั้นหรอกคุณนาย
อ้าวบ่แม่นเลี้ยงถามนี่บ่เจ้าคะ
เอ้า
ที่ผมมามือนี้ มันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นอยู่คุณนาย
เรื่องไหนล่ะท่านขุน
อ้าว ตอนนี้ ลูกสาวคุณนายไปทางไหนเนาะท่านคุณอภัส
โอ้ ดวงแก้วบ่เจ้าคะ
แม่นแล้ว
ตอนนี้ดวงแก้วน่ะกำลังเหตุงานบ้านอยู่ในบ้านอยู่ค่ะเดี๋ยวอีฉันนี่สิเรียกตัวมาให้ท่านขุนเบิ่งนะเจ้าค่ะ
เออลูกเขามาสันทอง
ดวงแก้วเอ้ย ดวงแก้วลูกเฮ็ดอีหยังอยู่ใส่ตักน้ำตักทามาต้อนรับแขกคนสำคัญนะนี่ลูก
โอ้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าเอะอะโวยอีหยังกันมึงกำลังที่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาของตัวเองอยู่
แล้วเบิ่งเป็น
ผลปรากฏออกมาแล้วจ้า
เป็นจังไหนเบิ่ง
กะโหลกน้อยก็หนาฉันจ้า <laughs> แต่ว่าขอแสดงความเสียใจน้ำนะคะ
ว่า
ฉันเตะกะโหลกตกตารางแล้วจ้า
บ่ต้องบอกอย่างไร
ค่ะ
ไปเอิ้นน้องมา มาต้อนรับแขกของพ่อ
อุ้ยคนแขกคนแก้ว แก้วมารับแขกด้วยลูกละน้องมารับแขกเฮ้ยมวนมวน <laughs> มารับแขก
ได้ยินคำกล่าวตานตนแม่พระมารดา นางจึงเอาคนท้อย่างมาถึงเท่า เห็นแต่สองสีเจ้าหุ่นมา เนานัง ในหัวใจแปลกหายวันนี่ต่างหลัง
พี่ดวงแก้วแม่นท่านขุนเพิ่นมาหยังน้อ
ตาสะเม็นเบื้องซ้ายยายออกมาขวา คนหัวลงหัวเคียงกายเนื้อ พอแต่มาถึงแล้ว ตัวของนางก็เลยนั่ง ปากก้าวตัน จะเว่าต่อพ่อคน เอ้ย นี่โน ท่านขุนกับคุณหญิงเชิญกินน้ำเจ้าค่ะ
ป้าด
เป็นจังไดท่านคุณ
ผู้จบผู้งามสมคำสาคำลืออีหลีนี่บ่อีนางดวงแก้ว
เป็นแล้ว
แล้ว
นางดวงพร
อันนี้นางดวงพร
ลูกสาวหลาเกิดก้อนแม่ชื่อว่าดวงสุขีค่ะ
ฮะดอกวานคี
ดวงสุขีฮะ
ดอกวานคี
โอ้ดวงบึงจะลืม <laughs> ตื่นเต้น
โอ้ ลูกทางนี้ก็งามพ่อเบิงอยู่ดอกแต่ว่าอันทางนั้นตีนั่นพ่อเอาไปเผาได้แล้ว
ฮะ เบ้าไหม
เว้าหยอกซื่อๆดอกดีอกดีใจได้มือนี้อันยับมานี่คุณพี่ผู้หญิงเพิ่นสิเว้ากัน
พูดล่ะ
เอออ้าวสั่นให้พวกผู้หญิงคุยกัน
มาคุณนายสอนกินขอปรึกษาเนี่ยบาดนี้
สิปรึกษาอย่างเจ้าค่ะ
ถืออกถือใจแล้วเด้
เอ้าบ่
แม่นมื้อนี้สิบ่เว้าหยังหลายสิมาขอลาอำค่าไปเป็นมิงให้เอาไปเป็นลูกไผ่ของข่อยสิว่าจังใดเนาะคุณนาย
อีฉันตกลงแล้วเจ้าค่ะคุณหญิง
ตกลงเลยติ
ตกลงเลยเจ้าค่ะ
เอา ดีเลยคุณนาย
แต่คือสิตกลงเร็วแท้
แม่จ๋า ดวงแก้วบ่ได้ต้องการแบบนั้นได้แม่
หุบปากไปเลยดวงแก้ว อยู่ซื่อๆบ่ต้องเว้าหยังเข้าใจบ่ฮะ แม่จัดการเอง <laughs> คุณหญิงเจ้าค่ะ
ว่าจังไดคะ
อีฉันตกลงค่ะเรื่องนี้บ่มีปัญหาแต่ว่าอันตอนนี้อันปัญหาที่มีมันมันมีอยู่เรื่องหนึ่งเจ้าค่ะ
อุ้ยเฝ้าเว้ามาโลดหรือว่ายังคาใจเรื่อง สินสอดของแต่งนั่นบ่เว้ามาเลยเว้ามาโลด
มีเรื่องใดบอกมาเลยคุณนาย
คุณหญิง คุณหญิงบ่อันแม่นบ่เจ้าค่ะ
บ่อันเอิ้นมาโลดทางนี้บ่อันอยู่แล้ว
ถ้าจังสันน่ะ อีฉันสิบ่เกรงใจเลยนะเจ้าค่ะ
มาเลย
อันว่าเงินคำนั้นละล้านหนึ่งพอดี ไหวบ่เจ้าค่ะ
จิบจิบ
ไหวเจ้าค่ะไหว
งัวควายมีแปดตัวเขาคง ถ้าสาใส่ชายหญิงแปดคู่ สร้างและมามา ให้แปดตัว
คือมีแต่แปดแถบบัดนี้คุณหญิง
อีฉันมักแปดค่ะ
โอ้ยมักแปด
เสียอย่างเดียว
อหย่าง
ไฮโลมันบ่มีหอดแปด
เฮ้ยอย่าบอกอย่าบอก
<laughs> ขันมันนี่อีฉันแท่งแต่แปดอย่างเดียวเลยเจ้าค่ะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่เจ้าค่ะคุณหญิง
อีหยังคะ
ขอนี่สำคัญเจ้าค่ะ
ขอใด
อีกอย่างนั้นหนีเก่าให้เศร้าเสีย
อ๋อนี่ที่ติดกันนี่ให้ยกเลิกไปเลยสันบ่
ให้หายกันไปเลยเจ้าค่ะ
บ่ยากบ่ยาก
ว่าจังไหนพี่คุณ
บ่ยากบ่ยากคุณนาย
นี่ละเป็นคำขอมาโตนางน้อย
โตของคอยบ่มีเลยยานย่อน กะสิม้วนมอบให้เอาไว้ค่าดอง ว่าแต่มันถูกต้องเหตุเก่าประเพณี ว่าแต่สองยินดีอย่างใดกะคำแล้ว
แน่นอนคุณหญิง
ขอแต่นางดวงแก้วไปเป็นเมียเทียมพัง อยู่สืบต่างสมบัติหล่นนั้นต่อไป เออ ท่านเอ่ย
ลูกไผ่คนนี้ถืออกถือใจห่องมาเท่าใดก็ให้เบิดทุกบาททุกสตางค์นั่นล่ะ
ดีใจแต่เนาะมาที่นี่คุณพี่เห็นปะ
ข่อยเสียเจ้าแล้ว
อ่ะอ่ะ อันอันเมื่อกี้นี่ ค่าค่าน้ำนมนะคะ
ฮะ
ค่าน้ำนม มันบ่ทันแล้วเด้ค่ะ
อ้าว
อันค่าผู้เลี้ยง
นี่ข้าผู้เลี้ยงอยู่บ่นี่
จ้าฉันเป็นผู้เลี้ยงมาจังไงอันนั้นกินนมแม่ซื่อๆบาทฉันก็สิเรียกร้องนะคะ
เสี่ยวไรปานได้ล่ะ
เอาบามาเบิง
อัน ค่า
ค่าดูแล
เลี้ยงนี่
เออ
เงินค้ำแก้วสามบวกข้วยนอน สร้างกะห้อยม้ากะห้อยกล้วยและอ้อยสองขอคางกลางบวกว่างเลิกขดอสุกเต็มหน้าให้แกมาจักสิบเล่าจ้ะค่ะ
โอ
สรุป้มาขอลูกสาวหรือมาขอผู้เลี้ยงลูกสาวนี่
ย
เอา คันให้ค่าเลี้ยงเมื่อไรกะกลับเลยค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยเบิ่ง
อย่าว่าจังสัน
แค่ของพ่อกับแม่ได้เนี่ยมาเบิ่ง
เอาฉันก็อยากได้ขันเมื่อให้ฉันฉันก็บ่พอใจนะคะฉันเป็นผู้เลี้ยงค่ะ
เจ้าบ่ต้องบอกมากหุบปาก เดี๋ยวพ่อกับแม่จัดการเอง
ดวงแก้ว สิมายืนให้ซึมซื้ออหย่างอยู่นี่ฮะ พ่อกับแม่หาผัวให้ มันต้องดีใจติ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้ม
ต่อไปดวงแก้วพ่อกับแม่สิได้เพิ่งผ้าใส่ดวงแก้ว ดวงพ่อคือกันเบิ่งเอ้ย
จ้า
ดูแลน้องให้ดีนะเบิ่ง
จ้าเห็นแล้วจ้า
เอาอย่างสิคุณหญิง ท่านขุน
เอาจังใดคุณอาภัส
เขามาหามือหาวันมือสันวันดีกันตัว
โอ้แม่แล้วเอาล่องว่ามาเบิงดูมือสันวันดีของเฮาเฮาสิเอามือใดเอาให้มันเร็วๆที่สุดเด้อ
มือแปดคำเดือนสี่
แปดค่ำเดือนสี่ปี
ปียังเบิ่ง
ปีมะเร็งค่ะ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่